500 คำในภาษาไทยเกี่ยวกับปิงน่าน ปิงนาน ซึ่งสามารถใช้ในคลิปสารคดีท่องเที่ยวหรือเชิงประวัติศาสตร์ได้ บทความ YouTube ปิงน่านสายน้ำแห่งวัฒนธรรมและชีวิต ปิงน่านเป็นชื่อที่ผสมผสานกันระหว่าง แม่น้ำปิง และแม่น้ำน่าน ซึ่งเป็นสองสายน้ำสำคัญของภาคเหนือของประเทศไทย ทั้งสองสายนี้ไม่ได้เป็นเพียงแหล่งน้ำธรรมชาติ แต่ยังมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ วิถีชีวิตและวัฒนธรรมของผู้คนในพื้นที่ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา แม่น้ำปิงมีต้นกำเนิดจากดอยเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ไหลผ่านหลายจังหวัดทางภาคเหนือ เช่นลำพูนตากและนครสวรรค์เป็นแม่น้ำสายหลักของจังหวัดเชียงใหม่ และเป็นหนึ่งในสี่แม่น้ำหลักของแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำปิงเป็นเส้นเลือดสำคัญในการเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกข้าวซึ่งเป็นหัวใจของเศรษฐกิจในภาคเหนือ ในขณะที่แม่น้ำน่านมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาในเขตจังหวัดน่าน ไหลผ่านจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกและพิจิตรก่อนจะไปรวมกับแม่น้ำยมและแม่น้ำปิง แม่น้ำน่านขึ้นชื่อเรื่องความงดงามของธรรมชาติ โดยเฉพาะช่วงที่ไหลผ่านอุทยานแห่งชาติศรีน่าน ทำให้เกิดภาพภูเขาสลับซับซ้อนและแม่น้ำโค้งงออย่างงดงามจนกลายเป็นจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศต้องมาเยือน คำว่า ปิงน่าน จึงไม่ใช่แค่การรวมชื่อของแม่น้ำสองสายเท่านั้น แต่ยังสื่อถึงความเป็นเอกลักษณ์ของภาคเหนือ ที่มีทั้งความงดงามของธรรมชาติ วิถีชีวิตชาวบ้านและมรดกทางวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นงานฝีมือแบบล้านนา เพลงพื้นเมืองวัดวาอารามเก่าแก่หรือแม้แต่เทศกาลต่างๆที่เชื่อมโยงกับแม่น้ำเช่นประเพณีลอยกระทงหรือประเพณีแห่พระทางน้ำ ในยุคปัจจุบันแม่น้ำปิงและแม่น้ำน่านยังคงมีบทบาทในการพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอย่างมาก ทั้งในด้านการอนุรักษ์แหล่งน้ำ การทำเกษตรอินทรีย์ริมฝั่งแม่น้ำ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และกิจกรรมล่องแก่งล่องเรือที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ ปิงน่านจึงเป็นมากกว่าชื่อเรียก เพราะมันคือหัวใจของภาคเหนือเป็นแหล่งชีวิตแหล่งวัฒนธรรมและแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ ทั้งงานศิลป์เพลงและวิถีการดำรงชีวิตที่ยังคงดำเนินอย่างสงบ เรียบง่ายและเปี่ยมด้วยคุณค่า หากคุณต้องการให้แปลงเนื้อหานี้เป็น title Description Hashtag Tag และ keyword สำหรับ YouTube โปรดบอกได้เลยครับ